หายแล้วเหรอหายแล้วหายแล้วร <c oughs> ักบูมไหม <c oughs> น้ำสาแป้งนี่เหรอยูยูหายป่วยยังหายยังหายยังหายแล้วเหรอ,อหายแล้วหายแล้ว ลักบูมไหมน้ำสับแป้งนี่เหรอหยูยูหายป่วยยังหายยังหายยังหายแล้วเหรอ,อาหายแล้วหายแล้วลักบูมไหม หน้าสาแป้งนี่เหรอ